ชมพู่อารยาพูดดีมากเรื่องแฟชั่น ลั่นไม่ได้แต่งเพื่อชาวเน็ต พูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเป็นเจ้าแม่แฟชั่นของเมืองไทยสำหรับซุปตาสาวชมพู่อารยา เอฮาร์เก็ต ที่ไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไรมาใส่ก็มักจะกลายเป็นกระแสและได้รับคำชื่นชมเสมอ ล่าสุดคุณแม่ลูกสามเปิดใจถึงเรื่องแฟชั่น พร้อมเผยมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับสไตล์การแต่งตัวในทุกวันนี้ เรื่องคนคาดหวังแฟชั่น เอาจริงๆ อายุขนาดนี้แล้ว มันเลยจุดกดดันไปแล้ว เราทำมาหมดทุกอย่างแล้ว ทุกวันนี้เราไม่ได้แต่งตัวเพื่อชาวเน็ต แต่แต่งเพื่อให้เข้ากับเรา โดนมูดเรา ณ ตอนนั้น และเหมาะสมกับโอกาสกาลเทศะ เธอก็ยังบอกอีกด้วยว่าเดี๋ยวนี้ชมลดทอนอะไรไปเยอะ คิดเร็วตัดสินใจเร็วขึ้น เราไม่สามารถแต่งตัวเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้อีกแล้ว ด้วยสถานภาพคุณแม่ลูกสามเนี่ย แต่งได้ขนาดนี้คือสุดยอดแล้วค่ะแม่ชม และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ